Oh my goodness. <laughs> วันนี้กลางแดดร้อนๆเลยจ้า ไปขายของมาแล้ว มาเก็บผักไปขายต่ออีกตลาดนัดหนึ่งพรุ่งนี้เนาะ นี่พามาดู cantaloupe นะคะ บางลูกก็สุกแล้วเนาะ บางลูกก็ยังไม่สุกยังเล็กอยู่ นี่ บางลูก <laughs> ดกมาก ดูสิคะ แค่นี้ ฝรั่งก็ชอบละ นี่เก็บวางไว้แบบนี้ ลูกใหญ่ๆมาก ใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกนะ เพราะว่าปีนี้ส้มทำให้มันดินดีกว่าเดิม แล้วก็ส้มเอาผ้ายางมาปูเนาะ นี่ก็คือผ้ายางนะคะ นี่ผ้ายางปู แล้วหญ้ามันไม่มาเกิดบังแสงเนาะ ทีนี้มันก็เลยแบบสวยสวยงามเลย มี melon อะไรก็ไม่รู้ที่ตรงนั้น ฟักทอง ซูกินี่ ปลูกรวมกันมั่วไปหมดเลย นี่จริงๆนะ ปลูกรวมกันมั่วจริง อ้าว มาถึงตรงนี้แตงไทยละ <laughs> แตงไทย หัวเราะตัวเอง ปลูกได้มอมันมาก <laughs> ปลูกจนไม่รู้ว่าอะไรอยู่กับอะไร ภาษาอีสานเอิ้นว่า มีแต่หน่วยโคโลเคเลอยู่ บ่รู้ว่าหน่วยอีหยังแน่เนาะ เรียนผิดเรียนลองผิดลองถูกนะคะ เป็นน้องแตงไทยอีกละ ถ้ามันให้สุกแบบนี้ไม่ได้กินอ่ะ โอ้ นี่เลย หลุดเลยแป๊บเดียว จับแป๊บเดียวหลุดเลย นี่ แบบนี้เลยกำลังพอดีค่ะ cantaloupe นี่ นี่เก็บได้แล้ว นี่หลุดแล้วค่ะ เห็นบ่ cantaloupe ไว้ตรงนี้แหละ อุ๊ย ลูกนี้พอเก็บได้ นี่ พรุ่งนี้ทีมไปตลาดนัดฝรั่งนะคะ ขายดีนะ โอ้ นั่นไงคุณ เห็นไหม ลูกใหญ่ๆ ใบโตๆ ขายเป็นกิโล นี่ ลูกใหญ่ๆ ใบโตๆ cantaloupe มือดำปี๋ ถุงมือก็ไม่ใส่ นี่ค่ะ มือชาวสวนชาวนาของแท้เด้อ ฟักทองเยอะมากๆ แตงไทย cantaloupe มะเขือเทศนะคะ อ้าว โอ้โห ดูลูกนั้นสิ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม Ooh, beautiful.